สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการนะครับในการสร้าง AppSheet เพื่อบันทึกพฤติกรรมนักเรียนนะครับ ก็จะมี สิ่งที่เราต้องต้องใช้อยู่ก็คือ appsheet dot com นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Google Sheet นะครับ ตัว AppSheet ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสร้างแอปขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมาเช็คนะครับพฤติกรรมเพื่อให้เข้าไปสู่ Google Sheet นั่นเองนะครับ เราก็จะมีส่วนอยู่สองส่วนที่สำคัญนะครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเก็บรวบรวมข้อมูลให้เรานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาเข้าบัญชี Google ของเรานะครับ เข้ามาแล้วก็เข้าไปที่ Drive นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับในที่นี้ผมก็สร้างคำว่า AppSheet ขึ้นมานะครับ ทีนี้เมื่อเรามาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราไปกดไปกดที่คำว่าใหม่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่คำว่า Google Sheet ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับในส่วนนี้นะครับผมก็เตรียมข้อมูลเอาไว้แล้วนะครับอันนี้ชื่อผมใช้ว่าแบบบันทึกพฤติกรรมนักเรียน หกสาม นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเลขที่นะครับ ชื่อชื่อเล่น เบอร์โทร รูปภาพนะครับ แล้วก็ นักเรียนนะครับ แล้วก็ชื่อเล่นตัวนี้นะครับ ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้ อีกอันนึงนะครับ ชีตอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มแผนงานขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นบันทึกพฤติกรรม บันทึกพฤติกรรมตัวนี้ก็มี ไอ ดี วันที่นะครับ ชื่อนักชื่อนามสกุล พฤติกรรม แล้วก็ลายเซ็นนักเรียนนะครับ ซึ่งแบบบันทึกพฤติกรรมในแผนงานนี้นะครับ เวลาเราบันทึกพฤติกรรมลงมานะครับ ข้อมูลก็จะลงมาที่ตรงนี้นะครับทีนี้เมื่อเราได้ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีข้อมูลในส่วนนี้แล้วก็แบบบันทึกพฤติกรรมตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเข้ามาที่คำว่า appsheet dot com นะครับ appsheet appsheet dot com นะครับคลิกเข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลของเรานะครับ ในที่นี้ผมก็ลง ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่คำว่า new app เสร็จแล้วก็ตามด้วยคำว่า start with your own data นะครับ ตรงนี้เราก็สร้างชื่อ name app name ใหม่นะผมจะสร้างว่า student behavior หกสาม นะครับ ส่วน category ก็เป็น other ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด next เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้น เสร็จแล้วไปเลือก spreadsheet ที่เราตั้งชื่อไว้นะที่นี้ผมตั้งชื่อว่าแบบบันทึกนักเรียน หกสาม นะครับ ผมก็ select เลือกไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะได้หน้านี้นะครับ ก็จะได้ห้องมอ ก็จะได้รายละเอียดตัวนี้ เสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่าคอลัมน์ตัวนี้นะครับ ไปที่คอลัมน์ แล้วก็มาคลิกที่ห้องนี้นะครับแล้วไปที่คอลัมน์ตัวนี้ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นิดหนึ่งครับ ไอ้ตัวนี้เราก็เป็น number ถูกแล้วนะครับ เปลี่ยนตรงชนิดของประเภทของ ตัวนี้ก็จะเป็น number อันนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือถูกแล้วนะครับ นี่เราเปลี่ยนฟอร์มนิดหนึ่ง ชื่อก็เป็น tag นะครับ ชื่อเล่นก็เป็น tag เบอร์โทร เบอร์โทรก็จะเป็น phone นะครับ phone รูปภาพก็เป็น image นะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น image ส่วนในในส่วนนี้เราไม่ต้องการเพิ่มรูปนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มรูปก็ได้นะครับ ในส่วนนี้เราก็เพิ่มรูปเข้ามาได้ ตัวนี้ตัวนี้เราไม่ได้เอานะครับ ไม่ได้เพิ่มรูปเข้ามาครับ ทีนี้ เมื่อเราได้ขั้นตอนนี้เสร็จนะครับ เราก็เซฟ ในขั้นตอนแรกเราได้แค่นี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ให้เรามาที่คำว่า เราจะไปนำเข้า table เข้ามาอีกนะครับ table เรายังเข้าเอานำเข้ามาไม่หมดนะครับ เรามาที่ data ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มานำเข้าคำว่าบันทึกพฤติกรรมนะครับ ตัวนี้นะครับ บันทึกพฤติกรรม หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเปลี่ยนชนิดอีกครั้งนะครับ เราก็มาเปลี่ยนชนิดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ ไอ ดี เราก็ใช้เป็น number ไอ ดี เราก็ใช้ตามนี้แหละนะครับ เป็นแท็กตัวนี้ไป เสร็จแล้วชื่อสกุลก็เป็นแท็กนะครับ ชื่อเล่นแล้วก็เป็นแท็ก อันนี้ห้อง อันนี้ห้องอดูพฤติกรรมตรงนี้นะครับ วันที่เราเปลี่ยนเป็น date นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้เลยนะครับ date ตัวนี้เราก็เอาเป็น today ติ๊กตรงนี้เสร็จเราก็ insert นะครับไปได้ today ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ save ชื่อก็จะเป็น leaf นะครับ ชื่อเราจะ เราจะไปดึงข้อมูลที่ที่เราสร้างไว้นะครับในชีตมา นั่นก็คือชีตตัวนี้นะครับ ชีตตัวนี้ เราจะไปดึงชื่อตรงนี้มาครับ เพราะฉะนั้นเราเราก็จะอ้างอิงมาถึงตัวนี้ เสร็จแล้ว source table ตัวนี้เราก็ไปดึงรายชื่อตัวนี้มาครับ source table ก็ไปดึงห้องม สามทับหนึ่งมา คลิกไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดันครับ ต่อไปนะครับ พฤติกรรม ตัวนี้เราก็จะใช้ว่า มันมีอยู่สองตัวระหว่าง enum กับ enum list นะครับ เอาง่ายๆก็คือ enum เนี่ย จะติ๊กพฤติกรรมได้ทีละอย่าง ส่วน enum list ติ๊กพฤติกรรมได้ พร้อมกันหลายอย่างนะครับ อันนี้ผมก็จะติ๊กตรงว่า enum list ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มพฤติกรรมนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเลือกตัวนี้เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มพฤติกรรมที่เรา ต้องการที่จะ เช็คพฤติกรรมนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้าง ก็มีคำว่า มาสายประจำ มา สายประจำ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กตรงนี้อีกครับ แต่งกายไม่เรียบร้อยอันต่อไปนะครับ สูบบุหรี่ ทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาท ชู้สาวแล้วกันนะครับ ชู้สาว โดดเรียน ประจำอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายนะครับเสร็จแล้วเราก็ดันตัวนี้นะครับขาดเรียนบ่อยอ่ะขาดเรียนบ่อยเพิ่มขาดเรียนบ่อยตัวนึงนะครับขาดเรียนบ่อย ขาดเรียนบ่อยอ่ะทีนี้เราก็กดดันเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับลายเซ็นนะครับลายเซ็นเราก็เปลี่ยนเป็น signature ตัวนี้นะครับ signature เสร็จแล้วเราบันทึกรอแป๊บหนึ่งนะครับ ดูแล้วไม่ไม่ได้ยุ่งยากหรือไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ทีนี้เราลองมาเช็คพฤติกรรมดูนะครับเมื่อเมื่อเราได้ฟอร์มแบบนี้เนาะเราลองมาบันทึกพฤติกรรมดู ไปที่บวกตรงนี้นะครับกดบวก วันที่ได้แล้วชื่อ เราก็ list ชื่อเลย มีพฤติกรรมมาสายประจำสูบบุหรี่ โดดเรียนประจำแต่แล้วตรงนี้เราก็ให้เด็กเซ็นชื่อนิดหนึ่งนะครับอ้าวเซ็นชื่อ ยืนยัน ว่ารับรู้แล้วนะครับเสร็จแล้วก็เซฟไป เสร็จสิ้นนะครับอ่ะทีนี้มีอีกไหม พฤติกรรมคือชู้สาวสูบบุหรี่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็บันทึกไปนะครับชนโอชีวาเสร็จแล้วก็เซฟ นะครับเมื่อเราเซฟข้อมูลตรงนี้นะครับดูว่าข้อมูลตรงนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับเราก็มาดูชีตที่เรา ได้สร้างเอาไว้ในตอนแรกเนาะ spreadsheet นะครับดูพฤติกรรมตรงนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่พฤติกรรมที่เราติ๊กเมื่อกี้นะครับ อ่าเป็นหลักฐานเอาไว้ว่าเนี่ย เราได้แจ้งเราได้เตือนเราได้บอกเราได้กล่าวว่ามีความผิดแบบนี้นะครับแล้วเด็กก็ได้เซ็นชื่อรับทราบเรียบร้อย นะครับนี่ก็เป็นหลักฐานให้เราได้ ตรวจสอบได้ว่า นักเรียนเคยทำอะไรผิดมานะครับกลับมานี่อีกที่หนึ่งครับครับ ยู เอ็กซ์ เสร็จมาที่คำว่าแบบบันทึกพฤติกรรม แล้วทีนี้กดที่คำว่า table นะครับตัวนี้เราก็เอาเนโรแถวเอาเป็นแถวแบบนี้ ส่วนตัวเด็กตัวนี้นะครับเราอยากจะให้โชว์อะไรอันนี้ก็จะเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ sum primary ตัวนี้เราอยากให้โชว์พฤติกรรม พฤติกรรมด้วยนะครับก็จะมีพฤติกรรมด้านขวามาแบบนี้นะครับ หรือเราจะใช้เป็นออโต้ก็ได้นะครับ primary header อ่ะสมมติว่าเราเอาแค่นี้นะครับ save แบบบันทึกพฤติกรรมในส่วน view ตัวนี้เราก็จะได้หน้าก็ได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะดู view ตัวนี้ว่า เอาชื่อด้วยไหมเอาชื่อด้วยแล้วกันตรงนี้นะ primary ตัว primary header ตัวนี้นะครับเราก็เอาชื่อแล้วกันนะครับชื่อนามสกุล อ่าชื่อนามสกุลตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ save อ่าตัว view ตัวนี้ก็จะเห็นรายชื่อแล้วก็ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราลองบันทึกพฤติกรรมใหม่นะครับ ตัวนี้ พฤติกรรมก็คือแต่งกายไม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดันไปนะครับ เซ็นชื่อด้วยบูบุรพาเอาเซฟ เรียบร้อยนะครับอันนี้คือในเครื่อง พี ซี นะครับทีนี้คราวหน้านะครับผมจะ ให้ดูใน ในโทรศัพท์ด้วยนะครับ เราจะเช็คแบบไหนนั่นเองนะครับตัวนี้มันอาจจะเป็นกับ พี ซี เราอาจจะ อาจจะยังมองไม่เห็นภาพชัดนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลมันก็จะไปสู่ที่ชีตที่เราสร้างไว้นะครับตัวนี้ นะครับเราก็จะมีรายชื่อเด็กนักเรียนที่เราบันทึกพฤติกรรมเอาไว้ในแต่ละครั้งว่า มีความผิดกี่ครั้งแล้วนะอ่านะครับนี่ก็ ก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้แอปขึ้นมาใช้ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์เลยทีเดียวนะครับเป็นการฝึกเป็นการสร้างทำนะครับ เราอยากพรีวิวหรืออยากแก้ไขตรงไหนนะครับเราก็สามารถแก้ไขได้ เราก็เข้าไปแก้ไขได้นะครับอะไรที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ หรืออยากใส่รูปภาพใส่รูปอะไรเงี้ยเราก็สามารถแก้ไขได้ อันนี้เราใช้โทรศัพท์ในการเช็คนะครับโมบายนะครับแท็บเล็ตก็สามารถใช้ได้ถ้าเราได้ไปโหลดโหลด AppSheet เข้าไปในโทรศัพท์นะครับแล้วก็เข้าไปที่อีเมลตัวนี้อีเมลที่เราทำเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้ให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ อยากนำเสนอนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์เลยทีเดียวนะครับแล้วเราเราค่อยไปต่อยอดอีกทีหนึ่งนะครับในการปรับเปลี่ยนว่าเรื่องไหนที่เราจะเอาไปนำเสนอต่อ หรือเราจะสร้างแอปตัวไหนขึ้นมาใช้งานต่อนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะครับคราวนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามช่อง Bangyay Channel ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ